สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมเม่พาชิมนะคะ ก็จะพามาร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ style izakaya นะคะ เพื่อนๆใช่ไหมคะว่าในประเทศไทยหรือว่าในกรุงเทพเนี่ยนะคะ มีร้านอาหารที่เป็น style izakaya style ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ อยู่ ไม่เยอะมากค่ะ แล้วก็ร้านที่เมเม่จะพามาในวันนี้นะคะ เป็นอีกร้านหนึ่งที่นำเสนอมากๆเลยค่ะ ชื่อว่าร้าน NAGIYA นั่นเองนะคะ อยู่ตรงทองหล่อซอย สิบสาม นี่เอง นั่งรถไฟฟ้ามาแป๊บเดียวที่สถานีทองหล่อนะคะ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามาที่ซอย สิบสาม นะคะ อยู่ในโซนที่เป็นแบบญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ เข้าไปในร้านแล้วนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนได้กลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งเลย แล้วตอนนี้นะคะเมย์จะพาไปที่ร้าน NAGIYA กันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงและเมนูอาหารจะมีอะไรกันบ้างค่ะ เมื่อเข้ามาจากทองหล่อนะคะ ก็อาจจะรถติดนิดนึง แต่ถ้านั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะเข้ามาไม่ลึกมากค่ะ ในเวิร์กนี้นะคะ จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่หลายๆร้านเลยล่ะค่ะ และร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านที่แม่จะพามา นั่นคือ NAGIYA นั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะมีสาขาที่ K-Village ด้วย แต่ว่าสาขานี้คือสาขาแรกนะคะ บรรยากาศในร้านเนี่ยค่อนข้างจะอึกทึกครึกโครมเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่มาร้านนี้นะคะ อาจจะสะดุ้งระหว่างทานอาหารไปด้วยก็ได้ ไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะ เมนูที่แนะนำนะคะเป็นเมนูหม้อไฟค่ะ ซึ่งเขาจะมีวิธีการกินบอกไว้ด้วยนะคะ อร่อยมากๆด้วย แล้วก็โซนข้างหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีแบบ ปิ้งๆย่างๆด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเข้าไปด้านในกันค่ะ
พี่พี่จะไป
ด้านในนะคะจะเป็นครัวค่ะ แบบปิ้งๆย่างๆนะคะ นี่นะคะที่บอกก็คือจะเป็นการรับประทานมตสึนาเบะให้อร่อยนะคะหม้อไฟนั่นเอง ก็เขาจะมีการแบบว่ามาคลุกเคล้าให้ด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะมีโซนที่เป็นบาร์ค่ะ นั่งแบบว่าชมการทำอาหารไปจิบเครื่องดื่มไปนะคะ หรือว่าจะนั่งแบบ party แบบสบายๆแบบหน้าร้านแบบนี้นะคะ เมื่อเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมีส่วนที่เป็นนั่งแบบ style ญี่ปุ่นค่ะ นี่ก็จะนั่งแบบเป็นที่นั่งญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ บรรยากาศก็สบายๆเหมาะกับการมาสังสรรค์หลังเลิกงานกันมากๆเลยนะคะ ร้านสาขานี้ก็จะไม่ใหญ่มากนักที่ K-Village เนี่ยจะค่อนข้าง ใหญ่มากๆเลย มีแบบอย่างเงี้ยสองแล้วนอกจากนั้นนะคะ ที่นี่ก็ยังมีพวกปลาดิบซาซิมิอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ซูชิก็มีด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่น หรือว่าชอบประเทศญี่ปุ่นนะคะ ต้องลองแวะมาที่ร้านนี้กันดูนะคะ รับรองว่าจะต้องติดใจเหมือนเมเม่แน่ๆเลย ですか？
これであとやるんだったらやってあげるよ。やらないんだったら別に他で他のやって。やることは全部やる。やってや。こっちが弱い立場。はい、やることやりましたよ。問題ありますか？はいはいはい。なんか問題なきゃ。常にこっちが押してないと。やらないからやりました。
กำลังยำภูเขาไฟครับ
และสำหรับวันนี้นะคะไม่ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ
อันนี้คือตอนที่เราหนี